มีบ้างไหมที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวัน
สวัสดีค่ะ มินกุลสตรีเพชรไพค่ะ
อีพัชรามาวงค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นม .3 ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนห้องแซงวิทยาคม สวัสดีค่ะ มินกุลสตรีเพชรไพค่ะ
อีพัชรามาวงค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นม .3 ค่ะ
พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธศรีทันดร ประดิษฐาน ณ ลานพุทธสถานด้านหน้าโรงเรียน โรงเรียนห้องแซงวิทยาคม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 192 หมู่ 13 ตำบลห้องแซง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร จัดตั้งโรงเรียนขึ้นเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2518 มีเนื้อที่ทั้งหมด 35 ไร่ 1 งาน โรงเรียนห้องแซงวิทยาคมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีผู้อำนวยการทั้งหมด 9 ท่าน ผู้อำนวยการคนปัจจุบัน คือ นายวิสันต์ คุณสุด
บุคลากรครูทั้งหมด 31 คน นักการภารโรง 4 คน แม่บ้าน 1 คน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 473 คน นักเรียนชาย 236 คน และนักเรียนหญิง 248 คน
แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของโรงเรียน ได้แก่ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษก
ผลงานที่น่าภาคภูมิใจของพวกเราในปี 2554 การประดิษฐ์พานสินสอดได้เหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 28 โครงงานระดับม.ปลาย เป็นโครงงานคณิตศาสตร์ ย้อนรอยนามสกุลภูไทย ได้รับเหรียญทองแดง และคณิตศาสตร์ม.ต้น เป็นโครงงานฐานรูปทรงเรขาคณิตเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับเหรียญทอง
สำหรับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งของโรงเรียนห้องแซงวิทยาคม รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตซอล รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ชาย กีฬาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเกม ประจำปีการศึกษา 2554 เป็นตัวแทนของจังหวัดยโสธรเข้าร่วมการแข่งขันในระดับภาค
เป็นไงบ้างคะสำหรับโรงเรียนห้องแซงวิทยาคมของเรา
พวกเรากำลังเตรียมความพร้อมเข้าสู่โรงเรียนในฝันรุ่นที่ 3 โรงเรียนดีประจำอำเภอ ปฏิรูปการศึกษาแสวงหาแหล่งเรียนรู้เชิดชูคุณธรรมกิจกรรมร่วมพัฒนาศึกษาตลอดชีวิตใกล้ชิดชุมชน
ปฏิรูปการศึกษาแสวงหาแหล่งเรียนรู้เชิดชูคุณธรรมกิจกรรมร่วมพัฒนา ศึกษาตลอดชีวิตใกล้ชิดชุมชน
มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้ชีวิตเป็นดังฝัน ไปไกลกว่าคืนวันมีปัญหา จะอยากดี มีหรือจน ทุกคนมีความหวัง การศึกษาคือพลังชุบชีวา การศึกษาใหม่ ช่วยชุมชนแก้ไขปัญหา ความจนยากไร้ปัญหาใดๆคอยเจตนา ของเด็กนักสู้ รู้จักเรียนรู้ตลอดชีวา โรงเรียนในฝันคุ้มพลังปัญญาของชุมชนไทย ร่วมกำลัง ประชาไทย โรงเรียนไทยพัฒนา สร้างชาติด้วยปัญญาของเด็กไทย จากวันนี้ เราจะฝันเพื่อพรุ่งนี้สวยสดใส ชุมชนทั่วแดนไทยวิวัฒนา มีบ้างไหม ที่เคยคิด ให้